5 4 3 2สวัสดีจ้า
1 2 3สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาจากซีรีส์เรื่อง
รักสุดใจนายแฟนบอย
รบกวนแนะนำตัวทีละคนจากฝั่งของแพทก่อนก็ได้ลูก
ครับสวัสดีครับผมแพทจินะครับผม
เออ
เล่นเป็น
รับบทเป็นไทยครับ
เฮ้ย
เอาชื่อมันเหมือนกัน
อ่ะ
เอาใหม่
เราอย่าทำเรื่องลากสิมันตกใจเหมือนกัน
อ่ะ
ครับก็สวัสดีครับผมเซฟครับรับบทเป็นว่านครับ
ครับผมสวัสดีครับอูอูครับรับบทเป็นเติร์ดครับ
สวัสดีครับผมเจสุครับรับบทเป็นนายครับ
สวัสดีครับผมริวจินครับรับบทเป็นเลนจิครับ
อ่ะแบบเล่าเรื่องคร่าวๆเรื่องนี้เป็นแนวแบบไหนคะเรื่องราวเป็นยังไง
ก็เรื่องนี้นะครับจะเป็นแนวโรแมนติกดราม่าใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ น้องว่านเนี่ยเขาเป็น แฟนตัวยงใช่ของพี่นาย แล้วก็เลยแบบว่าเอ้ยตามซื้อของแบบหลายๆอย่างเลยอย่างเงี้ย
คือเป็น fanboy คนหนึ่งที่ support ศิลปินครับก็ แต่ว่าเราด้วยความที่ว่าเนี่ยต้องทำโปรเจกต์เพื่อที่ให้จบก็เลย มีการ casting เกิดขึ้นก็เลย ลอง cast ดู ถ้ามันติดก็ติดอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ติดก็แบบก็แล้วไปอะไรเงี้ยแต่ว่ากลายว่าติดก็เลยต้องเข้ามาอยู่ที่เดียวกับ ไอดอลของเราอะไรเงี้ย
ก็คือเตอร์แล้วก็ว่าน
ใช่
ซึ่งในชีวิตจริงก็คุณก็เป็น fanboy เขาไม่ใช่เหรอคะ โอ้ถลบสิถลบสิถลบสิเออ
ไม่คือผมอะต้องเกริ่นก่อนเลยคือเหมือนเซฟก็น่าจะเคยพูดแล้วนะว่าทำไมถึงรู้จักเซฟอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีอยู่งานงานหนึ่งที่เราไปร่วมอีเวนต์ร่วมกันใช่แต่ตอนนั้นคือเหมือนเซฟก็ยังไม่ได้เข้ามาในบ้านดูมันดีอะไรเงี้ยแล้วคือเหมือนเซฟเจอผมอะไรเงี้ยซึ่งเซฟก็เล่าให้เจมฟังแล้วตอนนั้นเจมก็รู้สึก มันก็ทำตัวไม่ถูกเพราะว่ามันก็รู้สึกดีใจแล้วก็เขินอะไรเงี้ยครับแต่ก็พอได้มาอยู่ด้วยกันมันก็ เป็นความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเราก็เอ็นดูน้องใช่เพราะว่ามันก็ ใช่คือเราก็ไม่ คือมันไม่รู้ดิมันเหมือนในพล็อตหนังเลยอะปะใช่ไหมใช่แต่ว่าพอได้มาทำงานร่วมกันกับน้องครับก็รู้สึกว่าแบบน้องน่ารักมากคือทั้งเอ็นดูแล้วก็เหมือนกับคอยเชื่อฟังในสิ่งที่เราแบบคอยบอกอะไรอย่างงี้ใช่
เขินไหมตอนแรกที่แบบพอได้ต้องมาร่วมงานกับพี่เจ
ผมใช่ไหมครับหรือว่า
น้อง
อ๋อน้อง
ครับ ก็เอาจริงๆคือเขินแล้วอีกอย่างคือ ถ้าในตอนที่เราถ่าย pilot กันนะ คือเซฟเก่งมาก แล้วก็ทำตัวไม่ถูก
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ยังดีที่ว่าแบบ พี่เจมส์คือคอย lead ให้แบบส่งรับส่งอารมณ์มาอะไรเงี้ยทำให้แบบผมสามารถแบบเฮ้ยไปต่อได้พยายามทำให้มันสามารถแบบผ่านไปได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่แต่ว่าไอ้ซีนที่มันอยู่บน springboard อะผมแบบคือมันต้องเป็น feel แบบ คือมันต้องใส่แล้วอะแต่ว่าผมแบบคือด้วยความที่น้องแบบ คือสำหรับผมผมรู้สึกว่าเหมือนน้องเซฟเหมือนหมาแบบเหมือนหมาตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าแล้วแบบมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่เหมือนผมดุน้องไปปุ๊บแต่ว่าซีนนั้นเขาตัดออกเพราะว่าเหมือนผมแบบ ผมก็รู้สึกโอ๊ยอะไรอะแบบไม่คือแบบเราก็ไม่อยากว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า พอทำสมาธิก็เล่นได้อะไรเงี้ย
พอดุแล้วก็ตัวเล็กกันเนาะ
น้องน้ำตาร่วงเลยแบบ2-3 เม็ด
เนี่ยพี่เจมส์ดุไง เจมส์ดุเกิน
แบบร่วงพร้อมกัน2 เม็ดอีกข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งเม็ดหนึ่ง
มีต้องไปโอบไม่ต้องไปโอบ
ตอนนั้นมันก็โอบได้แต่มันต้องจบกองก่อนตอนนั้นก็ไม่ได้โอบ ทิ้งทวนไปก่อน
มันเป็นซีนที่เอาจริงๆเราดูผมยืนดูเมื่อกี้ข้างๆก็ยังรู้สึกแบบ คือรู้สึกแบบมันจะร้องตามอ่ะ
จริงๆเพราะว่าผมมายืนอยู่ตรงข้างล่างบ่อใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วผมก็มองขึ้นไปอ่ะ คือเอาจริงผมก็เดินเล่นแหละเพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็นซีนที่แบบเขาจะถ่ายแค่มุมใกล้ตรงนั้นอะไรเงี้ย
จริงมันมีซีนเขาเดิน
แต่ผมแบบเดินเดินเล่นอยู่ดีก็รู้สึกถึงรังสีแบบความเศร้ากับความโกรธแหละปะทะกันอยู่ตรงนั้นอ่ะทำให้ผมต้องหันไปดูซึ่งเอาจริง รู้เลยนะว่าน้องอ่ะเศร้าแน่ๆอะไรอย่างนี้พอลงมาน้องก็แบบว่าแอบแบบว่า ยังมีความแบบซึมๆนิดนึงอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วเราทำไงเดินเล่นต่อไป
ผมก็แบบเฮ้ย ชิลไม่เป็นไรหรอกชิล เดี๋ยวพาไปกินส้มตำเนี่ย
ฉันจะเปลี่ยนที่ให้ไปยืนฝั่งนี้
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่สวยดี
อ่ะแพทล่ะคะในเรื่องนี้ไงบ้างจริงๆเคยร่วมงานกับเจมส์มาก่อนปะ
ผมกับพี่เจมส์เหรอครับยังไม่เคยเลยครับผมเป็น
พี่เจมส์ดุไหมพี่เจมส์ดุไหม
เจมส์ไม่ดุครับเคยเล่น ใจดี
ผมใจดีสุดในบ้านละจริง
จริงเหรอจริงเหรอ
น้องๆมาปรึกษาอะไรคือบอกหมด
เก่งใครที่สุดเก่งใครที่สุดในนี้
พี่ริวแล้วนะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ริวเราไปยืนฝั่งนู้นสิลูก
เอาไป
มาลอง
เก่งมากเลย
อะไรโอ้ โทษพอดีผมเมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ยเลยจะแบบ
อ๋อคืออยากยืนตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยไม่ผมไม่ได้อยาก
center
ครับครับก็ขอโทษครับขอโทษต่อ
ทำไมกลับไปยืนตรงนี้ได้อะ เป็นไรก่อน
อะไร
ไหวไหม ไม่คือแบบว่าตอนอยู่ข้าง stage อะทุกคนคือแบบกรี๊ดดังมากถ้าแบบคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าสุดจะได้ยินเสียงอูก่อนเลย จริงคืออูแบบว่าแบบพี่เจมาแล้วเฮ้ยผมเองพี่อะไรอย่างเงี้ยไปอยู่นี้
ใช่พี่จริงครับเกือบบ้าไปแล้วเมื่อกี้
บอกว่าเก่งริวสุด
เก่งริวจินมากสุดทำไมแบบ
ไม่เคยแสดงด้วยกัน
เก่งหนักกว่าเก่าเลยทีนี้ เก่งหนักกว่าเก่า
เก่งหนักกว่าเก่าอีก
พี่เหมือนแกล้งน้องอะ
ไม่เคยแบบแสดงด้วยกันเลยก็ เรียกว่าไงครับ
ทำไมเราไม่มองหน้าเขาเลย
คือบทของ
เออยังไงอ่ะแพ้ยังไงล่ะลูก
บทผมนะครับ คือผมยังไม่ค่อยทราบอะไรเกี่ยวกับตัวละครผมเลยครับแต่ว่าที่ทราบก็คือจะเป็นในซีนที่ เหมือน พี่ริวเขาอะครับตัวเลนจิเขามาแย่งบทตัวละครผมไปทำให้ผมอะ
แย่งบท
ตกกระป๋อง
โอ้ย
ใช่แล้วผมว่าก็โกรธ
เฮ้ย
ผมอะจะเอาคืนให้ได้
โอ้ยเฮ้ยอย่ากำมาไม่ พี่จับมาแล้ว
โกรธมากมากไหม
ครับ
มากแหละ
ประมาณนี้ครับ
เออแล้วริวเรารู้ไหมคะว่าเขาแบบเออค่อนข้างเก่งกับเราอะไรเงี้ย
ก็
เออ
นั่นแหละครับ
ขอโทษ
เขาเก่งกว่าผมอีก
เออทำไมอ่ะ
ก็ มันเป็นการเข้าซีนแรกด้วยไงครับก็เลยแบบยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
พี่ก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน พี่ขับไม่หยุดเลยน้อง จริงแบบตอนที่ถ่ายกี่หมื่นฟ้าอะไรผมก็ เข้าซีนแรกก็แค่มองหน้ากันก็ขำแล้วครับใช่ ใช่มันจะเดี๋ยวมันจะค่อยๆแบบว่า ปรับไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ไม่อันนี้บอกเฉยๆว่ามันเป็นปกติมันเป็นปกติมันเป็นปกติ ไม่ อย่า
จริงเพราะไม่ใช่ก็เพราะไม่เพราะว่าอยู่ในบทเราเป็นแบบว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย
พี่ผมไม่อันดับหนึ่งหรอกพี่
เติร์ดนายเติร์ดนาย
เฮ้ยนายเติร์ดเฮ้ยอะไร
อ่านไหมหรืออะไร
ก็คือมีความเก่งกันนิดนึง
ใช่ใช่
แต่มันอย่างนี้มันต้องปรับจูนไหมคะเพราะว่าต่างคนต่างมาแบบเก่งกันอะไรเงี้ยต้องแบบ
มีละลายพฤติกรรมไหมครับ
ก็ยัง
ยังไม่จ้องตา
คือแบบว่า
ละลายพฤติกรรมก่อนตอนนี้ใช่ไหมยังไม่มองกันเลย
จริงๆแล้วก็ละลายกัน
ละลายกัน
ละลายกัน
อะไรนะ
ไม่ละลายพฤติกรรมกันตลอดแบบคุยกันตลอด
ผมช่วย
คุยอะไรอย่างงี้
แล้วโอ้ละลายพฤติกรรม
อะไรนะครับ
ละลายพฤติกรรมกับริวหรือยัง
โอ๊ยอยู่แล้วผมสนิทจริง
แต่จริงๆมันมี
ผมสนิทกับน้องมาก อย่า
อ่ะเซฟสนิทกับริวไหม
โอ้โทษโทษโทษ
ไม่อะไรก่อน
เมื่อกี้ไม้มันสูงไม่เท่าเพื่อนเมื่อกี้
ช่องไหนเนี่ยอ๋อ โอเคได้ครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วรสชาติของซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นแบบไหนคะ
จริงๆครับมีหลายรสเลยครับ
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
เตรียมมาแล้ว
เตรียมมาแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยมี
สาม
ต้องบอกว่า
พี่ตั้งใจฟังกันนะ
ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมัน spoil ผม spoil ดีกว่า
spoil เหรอ
แป๊บนึงนะยังจะ spoil อีกเหรอได้ข่าวว่าเพิ่งโดนห้องดำมายังจะเอาอีกเหรอ
พี่รู้ด้วยเหรอ
เขาเรียกว่าอะไร
ปรึกษามาแล้ว
spoil สี่คำมา spoil สี่คำก็
เอาพี่ออฟมา
เอาก่อนเอาก่อนโอเคมาเริ่ม
ยังไง
เข้มเลยเหรอครับ
เอาลูกคาดหวังแล้ว
ครบรสเรื่องอารมณ์ ไม่
ไม่ใช่มันไม่เหมือนที่เตรียมไว้เนี่ย
มันไม่ใช่
เรื่องอะไร
เอาไม่
บุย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 
ไม่ลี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 
บุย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 
ลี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 
ก่อนลีก่อน
spoil นะครับว่าผมจะ spoil 4คำเท่านั้นก็คือ ครบรสเรื่องอากงเฮ้ยครบรสเรื่องอาม่าเฮ้ยครบรสเรื่องอารมณ์เฮ้ยถูกแล้วครับ
แต่ นี่ครับ
ยังไงอะ
ไม่ใช่พี่ผมขอนะไอ้
ให้ตัดช่องนี้ออก
ใช่ใช่ ไม่ ตัดอากาศแต่ว่าไอ้ช่วงแรกที่น้องเผลอปล่อยไปอ่ะตัดออก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าน้องเขาเตรียมมาแล้ว
นับยังไงวะสี่ค
ครบรสเรื่องอารมณ์
คือ อารมณ์
อารมณ์ไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วถามความฟินบ้าง มันจะฟินแค่ไหนคะ
เรื่องความฟินให้น้องพูดดีกว่า
ความฟินเหรอ ก็ใน pilot มันยังน้อยเนาะแต่ว่าเรื่องความฟินจะบอกเลยว่าถ้ามีเต็ม 10 ให้ 11 เลย
เพราะว่า ฟินเกิน ครับก็
เท่ากันเลยเมื่อกี้ โอเคมา
ครับก็ pilot อันเนี้ยอาจจะยังไม่ได้เสิร์ฟมากใช่
ใช่
แต่แน่นอนว่าถ้า on air เมื่อไหร่เนี่ยไม่ว่าจะ she เสิร์ฟ he เสิร์ฟ hit เสิร์ฟหรือว่าอะไรเสิร์ฟจะเสิร์ฟเวสเกตบอลอะไรก็เนี่ยบอกเลยว่า กระแทกใจทุกคนแน่นอน
งั้นพี่ถามสั้นๆซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นแบบไหนตลกเหรอตั้งแต่คุยมาคือตลก comedy ตลอดเลยลูกดราม่าไหม
จริงๆซีรีส์แนวนี้ครับมันจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับแบบ คือจะพูดยังไงดีอะทั้งตลกด้วยแต่ก็จะเน้นดราม่าเน้นเรื่องราวในวงการในซีรีส์ซะมากกว่าใช่ครับผมใช่
มีมุมทั้งศิลปินแล้วก็แฟนคลับประมาณ
ใช่ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนอาจจะเห็นว่าตัวละครที่ชื่อว่านายร้ายละ ของจริงร้ายกว่านี้
จริงจริงเซว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยน่าจะเหมาะกับพี่ๆทุกคนที่
ใช่ครับ
ที่เป็นพี่ทุกคนที่เป็นแฟนคลับครับ เพราะว่าก็มัน relate กับชีวิตของทุกคนก็เซฟคิดว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะทำให้ทุกคน
ใช่ครับ
อยากดูได้
ใช่
แต่ก็อยากจะเตือนทุกคนว่าโปรดใช้จักรยานในการรับชม
เฮ้ยจากกะ
วิจารณญาณ
อ๋อ
เอาใหม่
โอเคตัดออก
นะ ถ้าเราจะแต่งของเขาอะเราต้องคิดก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไป train น้องเพิ่มก่อนโอเค
โทษที
ก็นั่นแหละครับ
พี่เจมส์ปวดหัวไหม
ไม่เลยคือเอาจริงๆอ่ะพอแบบ คือด้วยความที่เราก็ค่อนข้างที่จะห่างจากการแสดงไปสักพักหนึ่งแล้วพอบรรยากาศตอนที่เจมส์กลับมาเล่นเรื่องนี้ครับคือเจมส์ต้องบอกก่อนว่าเจมส์อ่ะคือตอนแรกอะเจมส์แค่อยากที่จะเล่นอะไรก็ได้ที่มันฉีกจากบทบาทเดิมแบบที่แบบเอ้ยอยากลองเล่นเป็นตัวอะไรเพราะว่าได้คุยกับพี่ออปชั่นอย่างเงี้ยแล้วพอพี่ออปชั่นก็ใช่ครับ
บอกเลยว่า ไลฟ์
ฮะอ๋อไม่ใช่ก็ไม่ถ้าดูใน pilot ก็น่าจะสุดๆแล้วล่ะ
ก็ไม่
คืออยากเปลี่ยนบทบาท
ใช่ครับผมซึ่งพอพี่ออฟแบบติดต่อมาว่าเดี๋ยวจะมีเรื่อง My Fanboy เนาะใช่เรื่องแฟนบอยอย่างเงี้ยก็เลยตกลงเล่นเลยอย่างเงี้ยครับแต่ตอนแรกก็คิดอยู่แต่พอรู้ว่าเป็น น้องอู๋กับน้องเซฟเล่น ก็ตกลงเลยใช่
โทษครับ ผมอินกับพี่เจมส์ครับ
อินมากเหรอ
เพราะว่าผมเอาจริงผมดีใจมากๆที่แบบได้เล่นกับพี่เจมส์เพราะว่าจริงๆเราเคยเต้นด้วยกันมาก่อนด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ตอนเข้ามาใหม่ๆเลยผมเข้ามาใหม่ๆแล้วก็ พอมาถึงเรื่อง part การแสดงอะไรเงี้ยเรียกได้ว่าเอาจริงผมยังถือว่าใหม่มากๆอยู่แต่ว่าตอนที่เราแบบกำลังถ่าย pilot กันอย่างเงี้ยพี่เจมส์ได้ถ่ายทอดวิชาใช่
คายตะขาบ
คายตะขาบ
คายออกมาผมก็กินเข้าไป
ตัวเท่านี้
เพราะผมชอบกินอยู่แล้วอะไรแบบแมลงทอดอะไรเงี้ยเฮ้ยผิดละ
วกกลับมาก่อน
กลับมาก่อนครับก็
มือเราละ
ใช่
ครับ
ก็เรียกได้ว่า รู้สึกว่า พี่เจมส์แบบว่ามีวิชาเยอะอะไรอย่างงี้ใช่
ก็ได้คำแนะนำเยอะมากจากพี่เจมส์
คือรู้สึกแหล่กูไงไม่รู้
ไม่
อ๋อไม่หรอ
ไม่เลย
ไม่ครับแต่เจมส์ต้องบอกก่อนว่าน้องๆทุกคนเนี่ยครับผมก็มีความสามารถอยู่แล้วตั้งแต่แบบว่า ผลงานชิ้นก่อนอะไรประมาณนี้ ซึ่งการปรับจูนมันไม่ได้ยากเลยใช่แบบว่าบางอย่างที่เราไม่รู้เราก็ถามน้องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมทั้งน้องริวจินน้องแพทน้องแบบน้องเซกับน้องอู๋เพราะว่าแต่ละคนมันก็จะได้แบบ มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแต่มาแชร์กันได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะให้ฝากหน่อยใครจะฝากคะฝากแบบที่ไม่ต้องโดนห้องดำอะค่ะ
ห้องดำคือน่ากลัวมากแล้ว
ได้
ไม่ได้นะพี่เจมส์เขาบางคนเขาไม่กลัวเลยอะ
จริงเหรอ
ฮะอะไรนะพี่
<laughs>
ครับก็ อยากจะฝากทุกคนครับเรื่องรักสุดใจนายแฟนบอยก็คือพวกเราก็ทำกันเต็มที่มากๆเลยแล้วก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างที่จะ relate กับชีวิตหลายๆคนเนาะครับก็อยากจะ ให้ทุกคนได้ลองเปิดใจดูครับก็พวกเราทำเต็มที่มากๆไม่ว่าจะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง
ครับ
ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขายของ
ขายของเหรอขาย
ฝากแบบว่า
มา
กิ้งกิ้งกิ้งครับ
กิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้งกิ้งครับก็สำหรับลูกค้านะครับไม่ว่าจะใครก็ สามารถที่จะเข้าได้นะครับ
ใช่
เราสี่คนก็ เฮ้ยห้า
ลืมนับตัวเอง
ลืมตัวเองเหรอ
cut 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 cut
cut เลยเหรอโอเคต่อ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 
เทปนี้ cut 8 รอบ
ก็สำหรับพวกเรา 5 คนนะครับ ก็อยากจะบอกว่าถึงตอนนี้เราเป็นนักแสดงแต่ว่าในเรื่องเราก็ยังเป็นนักแสดงอีก ซึ่ง
ใช่
เราอาจจะต้องมีการแบบว่าแต่งหน้า touch up ทาลิป
ใช่ถูกว่า
เครื่องสำอางเข้าได้
ใช่
เครื่องสำอางเข้าได้ ของกินเข้าได้
ได้หมด
skincare เข้าได้
จริง
เราต้องล้างหน้าอะไรอย่างนี้แล้วก็เครื่องอะไรโฟมล้างหน้า
เอาไม่คือเอาง่ายเลยสากกระเบือยันเรือรบ
ใช่
สากกระเบือยันเรือรบสามารถเข้าได้หมดเลย จริง
ขอประโยคนึงช่วย support พวกเราได้ไหม
เอา
สามรอบนะ
ช่วย support พวกเราด้วยได้ไหมครับ
ช่วย support แฟนบอยหน่อยได้ไหมครับ
ครับมาพร้อมไหมทุกคน
ไม่มั่นใจเลยเหรอ
เตรียมเตรียมเตรียมน้องเลยเตรียมก่อนเตรียมเตรียมก่อนเลย
เออเราดูเราดู
ช่วย support เราหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ใช่ support แฟนบอยหน่อยได้ไหมคะ
ช่วย support แฟนบอยหน่อยได้ไหมครับ
ดูหน้าแฟนบอยจริงด้วย
อ่ะทุกคน
ขอหนักแน่นนะขอหนักแน่น
นับสาม
จะเข้าใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้อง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 ไม่พูดนะ
3 2 1ช่วย
เอาพูดพร้อมกันเหรอ เอาไม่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 อ๋อพร้อมกันโอเค3 2 1
ช่วย support แฟนบอยหน่อยได้ไหมครับ
เอาพูดถึงสองคนเหรออ๋อเซฟอังกฤษอยู่เมื่อกี้ก็นั่นแหละครับผมขอฝาก support แฟนแฟนบอยด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ด้วยครับ
สงสารพี่เจ
พี่โอเคบทสัมภาษณ์นี่ผมขอดูจนจบเลยนะ ผมชอบ